สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
สวัสดีครับ เราอยู่ที่บูธของ YAMAHA นะครับในงาน
ครับ
Motor Expo 2020
ซึ่งเป็นพระเอกประจำบูธของเราในงานนี้นะครับก็คือ
ครับ
MT-03 นั่นเอง
เป็น New MT-03 คันใหม่นะฮะ
ซึ่ง ในงานนี้เขาเปิดราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม ซึ่งก่อนที่ไปดูเรื่องของราคาเนี่ย อยากให้ดูตัวรถก่อนนิดหนึ่งนะครับ
อา ใช่
คันนี้นะครับ
ครับ
เป็นคอนเซปต์ Dark Side of Japan นะครับ
ครับผม
มีความทันสมัยในการออกแบบนะฮะ
อืม
ได้รับแรงบันดาลใจในเรื่องของไฟหน้านะครับ ดูในส่วนของไฟหน้านี้นะฮะ
ครับ
จะมาเป็นแบบ LED คู่แยกซ้ายขวา 2 ดวงนะครับ
แล้วก็มี Mono Focus อีก 1 ดวง
อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับของ
ครับ ครับ
MT-03 นะครับ
ครับ
ที่ให้โช้คอัพหน้าหัวกลับ Upside Down มาให้นะครับ
หัวกลับ
ในขนาด 37 มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงเนี้ยทางเรามีโอกาสได้ไป test แล้ว
ครับ
พบว่ามันให้ความนุ่มนวลที่
อา
ดีขึ้นแบบสัมผัสได้เลยฮะในการขับขี่จริงนะครับ
ครับ ครับผม
นอกจากนั้นแล้วนะครับถังน้ำมันนะครับ ยังมีการออกแบบใหม่นะฮะ
จ้ะ
ซึ่งสังเกตตรงนี้คุณปั๊มลองดู
ครับผม อ๋อมีร่อง
การหนีบเข่าเนี่ย มันจะกระชับมากขึ้น
อา มีร่องหนีบ
จากถังเดิมเนี่ยเวลาเราขี่เนี่ยถ้ายังจำกันได้ขามันจะป้านๆนิดหนึ่งจะไม่กระชับ
อืม อืม อา
แต่ตรงเนี้ยเราสามารถเอาเข่าเข้าไปวางแล้วก็ล็อกกับตรงนี้เวลาขี่ได้นะฮะ
อือฮึๆ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ
อืม
ดูตรง handlebar นิดหนึ่งครับ
ครับ
handlebar เนี่ยจะถูกเซตตำแหน่งให้ยกสูงขึ้นมากว่ารุ่นเดิมนะครับไปประมาณหนึ่งด้วยกัน
อ๋อ
เพราะว่าตัวเดิมเนี่ยจะค่อนข้างจะก้มมากกว่านี้นะครับ
อืมมีวางองศาแบบผลักเข้าหาตัวเองด้วยนะ
ตัวนี้จะยกสูงขึ้นมา แล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์จะสูงขึ้นกว่าเดิม
อืม ครับ
ทำให้เวลาขับขี่เนี่ยมันไม่เมื่อยนะฮะขี่นานๆแล้วไม่เมื่อยรู้สึก
อา
control ได้สบายนะฮะ
ครับผม
รวมในเรื่องของแฮนด์เรื่องของตัวถังน้ำมันเนี่ยนะครับทำให้การขับขี่แต่มันมีความคล่องแคล่ว
ครับผม อืม
พลิกรถได้รวดเร็วทันใจนะฮะ
ครับผม ครับผม
เครื่องยนต์นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เครื่องนี้ยังคงเป็นเครื่องลูกเดิมนะครับ ในพิกัด
321 ซีซี
321เนี่ยนะฮะ2 สูบนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็น 4 จังหวะ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วนะครับ
ครับผม
จุดระเบิด TCI ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ 6 speed นะครับ
ครับผม
แล้วก็มี ABS นะทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ
อา อือฮึ
ซึ่งจะต้องบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยถึงแม้จะเป็นลูกเดิมนะครับแต่ว่ามันมีความยอดเยี่ยมอยู่แล้วเครื่องยนต์บล็อกตัวนี้นะฮะ
ครับ อาใช่ๆ ๆ
เรื่องของแรงบิดอัตราเร่งต่างๆเนี่ยหายห่วงนะครับ
อืม ครับผม
ที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของราคาเปิดตัวนะครับ
ครับ ครับ
รุ่นนี้นะครับมีราคาอย่างเป็นทางการอยู่ที่ 185,500 บาท
ครับผมแต่
แต่ว่านะฮะพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับ 200 คันแรกที่จองผ่านระบบออนไลน์ทาง
ครับผม
www.yamahamotor.co.th นี่นะครับ
ครับผม
จะได้รับส่วนลดนะครับ เหลือเพียง 159,000 บาทเท่านั้น
เรียกได้ว่า
ช็อกโลก
ช็อกโลกเลยทีเดียวราคานี้นะฮะ
ช็อกโลก
<chuckles>
คือถูกกว่า MT-03 ตัวเดิมไปเยอะเลยทีเดียวนะฮะแสนกลางๆ
เยอะมากครับผม
แต่ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแค่ 200 คันแรกเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ซึ่งณตอนเนี้ยเรายังไม่ทราบจริงๆว่ามัน run ไปถึงไหนแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็รีบติดต่อเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ
รันเท่าไหร่แล้วใช่
Yamaha นะฮะถ้ายังจองกันได้อยู่นะฮะ
ครับผม
หรือว่าใครอยากมาเจอตัวเป็นๆก็มาเจอได้ที่บูธของ Yamaha ในงาน Motor Expo นั่นเองครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส